หลายตันนะ ก็เพิ่มมาอีกล้านฝ่า
เนาะ
โอ้โห
จากที่บอกปีที่แล้วดอกออกกันยากเนาะแต่ก็ยังได้เยอะกว่าปีก่อนใช่ไหม
เออ
อืม
คะ
เออ ใช่
ก็หลายได้แล้ว
มัน
ล้านกว่า
ล้านกว่า
ปีที่แล้วของพี่วิเชียรนี่คือไม่ได้งดน้ำดอกก็ออกได้ง่ายๆใช่ไหมคะ
ไม่ได้ก็น้ำเลย อืม
ปีนี้เจอฝนก็เหมือนกันค่ะคงไม่มีโอกาสงดน้ำ
ใช่
<laughs> แต่ก็เชื่อว่าดอกมาไม่ยากค่ะเพราะทำใบมา
เดี๋ยวถ้าใบใบมันพร้อมมันก็มาให้พี่เองอ่ะเหมือนอย่างต้นนั้นแหละใช่ไหม
อ่า
มาเต็มหมดแล้วมะเขือใหญ่แล้ว เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ เอ่อต้นเดือนกันยามานี่คือดอกรุ่นนั้นอ่ะคือมาช่วงต้นเดือนกันยาเนาะเพราะมันขึ้นมะเขือใหญ่นี่ก็ เอ่อสิบเก้าแล้วก็ประมาณยี่สิบวันก็ประมาณนั้นเลย ก็สามารถทำดอกทำดอกให้ได้ครับ ทุกช่วงเลย
อืม มันคืนเลยเนี่ยอืมอืม
เนี่ยเป็นขึ้นแล้วเนี่ย นี่ได้แดดสักสองวันสามวันนี้ต้นนี้มีดอกเลยนะ
อืม
เนี่ยชุดนี้ได้หมดเลยครับ ทั่วไปนะฝนมันยังไม่หมดเนี่ย มันงดน้ำไม่ได้
เออเออ
นะครับ
ใช่
ก็สมมติยอดมันไหลออกมาเพราะฝนไม่หมดมันยอดไหลออกมาเนี่ยปกติเขาจะต้องสะสมใหม่ของเรางดตอนนี้เลย ปิดน้ำเลยปิดน้ำสักห้าวันไม่ยาก นี่ก็อีกยอดหนึ่งครับยอดนี้ใบชุดนี้ก็จะไปแก่ประมาณวันที่สิบพฤศจิกานะครับก็จะได้ดอก
สวัสดีฝนแรงอะเนาะพฤศจิกา
ฝนแรงพอดี ปีที่แล้วก็ได้ช่วงนั้นแหละ
เออใช่
มันช่วงหนึ่งพฤศจิกาของเรา
เออ
ไหนปีที่แล้วได้ผลผลิตทั้งหมดกี่ตันคะ
มัน
หรือรู้แต่ยอดเงิน
รู้แต่ยอดเงินอะ ไอ้ ไอ้ตากิโลไม่ได้
ไม่ไม่ได้จำอืม
นั่นไว้เลย ไม่ได้
ที่
คิดแต่เงินอย่างเดียว
ที่จำไม่ได้เนี่ยถ้าใครเห็นคลิปพี่วิเชียรเพราะพี่วิเชียรมีเอ่อรุ่นแรกป๋องนม
<laughs> เออใช่
รุ่นสองมะเขือไอ้รุ่นของไข่ไก่
เออ
นี่ถามคนใช้จริง ดอกมายากไหมคะพี่วิเชียรปีนี้
เออไม่ยากหรอก
เออ
ปีที่ทุกคนบ่นว่าดอกทำยากเนาะ
เออ
เออ
เออ ไม่ยาก
แต่ของเราถ้าขึ้นไป
แต่แต่พูดไปเดี๋ยวเขาหาโม้อีก
ได้
<laughs> มีที่ดอกมันติดหมดเลย
ในต้นเดียวนี่มันมาหลายรุ่นเหลือเกินออกบานหางแย้ไข่นกไข่ไก่ผองนมเอาทั้งหมดเลย
<laughs> เออ เอาสักเกลี้ยงเลย
ตรงบิดตรงเบี้ยวแทบมองไม่เห็นเลยนะ
อืม
ทั้งทั้งที่ในต้นเดียวนี่มันมาหลายรุ่นเหลือเกิน
มีไหมคะต้นที่ดอกไม่มาเลย
ไม่มีอ่ะ
มาทุกต้นเลยเหรอคะ
ตอนนี้ใบมันเกิดแล้ว
มา
ทุกต้น
โอ
ตอน้นั้นตอนนั้นมีแต่ก้าน
ชื่นใจ
อ่า
ใบไม่มี
เลยนะนี่เรื่องการออกไม่ออกนี่นี่ทำใบก็ใช้ตัวนี้มาฟื้นต้นจากต้นโทรมๆ
ใช่
ใบก็กลับมาสวย
ใช่
วันนี้วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามกรานี่อากาศมันผันผวนหน่อย
เออปีนี้
ทำให้เรามาหลายรุ่นแต่ก็ยังติดโคนอยู่นะติดโคนติดกลางลำต้นของพี่ก็มีนะครับที่สำคัญคือวันนี้มาหลายรุ่นของพี่เนี่ยมันเอาอยู่
เออใช่ เออ
รุ่นสามดอกบานหางแย้
เออ
เอ่อรุ่นสี่มะเขือพวง
ใช่
รุ่นที่ห้าใบอ่อนอยู่ในต้นเดียวกันหมดเลยห้าอย่าง
เออ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้จับเลยเพราะตัดรุ่นไหนก่อนก็ตัดตามนั้นเลย
ใช่ไม่ได้จดไว้เลย
ปีที่แล้วได้ไปเสริมพวกสาหร่ายแคลเซียมโบรอนอะไรไหมคะ
ไม่ได้เสริมอะไรเลย
ตอนเปิดตาดอกก็คือแค่นี้
อืม
อันนี้อย่างเดียวเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดอกก็มาง่ายๆ
อืม อืมแล้วดูใบดิ อืม อลังการ สวยงามมาก
ทำไปทำมามันไม่ตายเริ่มเริ่มติดกันอู้ไปเลยเนี่ยโอ้
<laughs> จากที่มันจะตายตายใช่ไหม
เออ
แล้วก็เออปลูกเสริมไป
ปลูกเสริมไปเลย
เออ
เลยกลับไปตายเดียวติดกันอู้ไปหมด
เออมังคุดก็ได้นะปีที่แล้ว
มังคุดปีที่แล้วก็ดก
ดกนะ ได้ตังค์จากมังคุดอีก
<laughs> ได้ค่าแรงก็เลย ได้แสนกว่าบาทมั้งหรือสองแสนไม่รู้
อ๋อ กี่ต้นเดียวแสนกว่าบาทเนี่ย
ยี่สิบต้น
โอ้
อืมมังคุดยี่สิบกว่าต้น
<laughs> มันมันมัน
ต้นละห้าพันเลยนะ
มันได้ราคาปีแล้วอ่ะ
อืม
นู่นก็มีออกนู่นน่ะ
ดอกใช่ไหมคะ
ดอกทุเรียนนู่นน่ะ
ไปยาวถอดยอดมาตลอดเลยนะ
อืมต้นเล็กๆก็ พุ่งเร็วด้วย
พุ่งเร็ว
อืม
ต้นใหญ่ก็มายอดมาตลอดว่ายอดก็ยังมาเรื่อยๆแล้วก็ดอกมันก็ยังมาเพราะว่าพื้นฐานอาหารแล้วก็ใบที่เราเตรียมมามันดี
อ่า
ปีที่แล้วก็ไม่ได้งดน้ำไง
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ไม่ลดหรอก
ไม่ได้งดน้ำยอดก็มาแล้วก็ดอกก็ได้แล้วก็ได้
ปีที่แล้วข้างล่างนี่ก็ได้อย่างหลายตันนะเนี่ย
อ๋อ
ใหญ่นี่